ผู้หญิงกับการปฏิบัติธรรมโดย พระดุษฎีเมธังกุโร การปฏิบัติธรรมเป็นหน้าที่พื้นฐานที่ทุกคน ต้องกระทำเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยและก็อยู่เย็นเป็นสุขในชีวิต นับแต่การประกอบกิจการงาน การดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย การรักษาจิตใจให้สดชื่นอยู่เสมอ รวมทั้งการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น มีความสัมพันธ์กันในทางกลมกลืนและเกื้อกูลกัน การปฏิบัติธรรมจึงเป็นเรื่องชีวิตประจำวันนั่นเอง ซึ่งต้องทำให้พอดีและถูกต้อง ไม่บกพร่องหรือละเลยหน้าที่ของตัวเอง แต่โดยมากคนมักคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องไปบวช ไปอยู่ที่วัด มีข้อปฏิบัติที่เคร่งครัดและก็ แปลกประหลาดหรือตัดขาดจากโลกไป โดยความเข้าใจแคบๆอย่างนี้ทำให้เกิดปัญหาว่า หลายๆคนไม่สามารถไปปฏิบัติธรรมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โอกาสที่ผู้หญิงจะไปบวชและปฏิบัติธรรมที่วัดย่อมทำได้ยากยิ่ง หรือทำได้น้อย ยิ่งกว่านั้นยังนำไปสู่ความเข้าใจผิดคิดว่า โลกกับธรรมแยกขาดจากกัน ทำให้การครองชีวิตการทำงาน ในโลกรวมทั้งความสัมพันธ์กับคนอื่นๆและธรรมชาติไม่เป็นไปตามธรรมชาติ โดยธรรมและเพื่อธรรมจึงเกิดปัญหาความไม่ราบรื่นเท่าที่ ควรนะคะ ทั้งในจิตใจของปัจเจกบุคคลและก็ในสังคม เรื่องผู้หญิงกับการปฏิบัติธรรมนี้ก็เป็นคำบรรยายส่วนหนึ่งที่มุ่ง ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการอบรม คณะธรรมจารินี ที่สวนโมกพรารามนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดย พระดุษฎีเมธังกุโร ที่สวนโมกนะคะ ท่านบอกว่าเมื่อเราจะฟังธรรมต้องตั้งใจฟังให้ดี ทำใจของเราเป็นดุจภาชนะทองรองรับพระสัทธรรม ภาชนะเช่นแก้วน้ำต้องใสสะอาด เมื่อจะใส่สิ่งของจะรองรับสิ่งต่างๆต้องรองอย่างถูกวิธี จึงจะสำเร็จประโยชน์จิตใจของเราก็เหมือนกัน เมื่อฟังธรรมขอให้ตั้งใจฟังธรรมให้ถูกวิธี ฟังให้ดีและจะได้ปัญญา แต่ถ้าไม่ ดีก็ไม่มีสาระอะไรเหลืออยู่มากนักในจิตใจของเรา ถ้าใจของเราเป็นเหมือนแก้วน้ำ เบื้องแรกก็ต้องทำแก้วนั้นให้ว่างเสียก่อน คือว่าทำใจให้ว่างจากความคิดความเชื่อเดิมๆ หรือความรู้เก่าๆ ถ้าเรายังติดยึดกับความเชื่อเดิมๆ ก็เหมือนกับแก้วน้ำที่เต็มอยู่ เราจะเติมอะไรลงไปอีกก็ล้นออกมาหมดไม่สามารถจะเก็บกักน้ำนั้นไว้ได้ บางคนฟังธรรมด้วยความไม่ตั้งใจ ใจลอยฟุ้งซ่านบ้างก็ง่วงนอนบ้าง สิ่งที่ได้ฟังก็หายไปหมด จับสาระไม่ได้ เข้าหูซ้ายออกหูขวา นี่ก็เป็นเหมือนกับแก้วรั่ว ซึ่งเก็บกักน้ำไว้ไม่อยู่ ใจของเราถ้าตั้งไว้ไม่ดีมันก็รั่วเหมือนกัน ธรรมะที่ให้ก็หายไปหมด การฟังธรรมต้องทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ หากใจเปรียบเหมือนกับแก้ว ถ้าแก้วมันเปื้อนเสียแล้ว ถึงจะใส่น้ำฝนหรือใส่น้ำกลั่นที่บริสุทธิ์ 100% เข้าไป มันก็กลายเป็นน้ำขุ่น เพราะว่าแก้วนั้นไม่ใส ไม่สะอาดดีเพียงพอ ต้องให้แก้วใสสะอาด น้ำจึงจะสะอาด เพราะฉะนั้น ก่อนฟังธรรมพวกเราต้องทำใจให้สงบ เช่นว่าตามดูลมหายใจเข้าออกของเรา ดึงจิตดึงใจมาไว้ที่เนื้อที่ตัว แล้วตั้งใจฟังให้ดีก็จะได้ปัญญาอันเกิดขึ้นจากการฟัง อานิสงส์ของการฟังธรรม พระพุทธองค์ทรงแสดงว่าการฟังธรรมมีอานิสงส์ถึง5ประการ อย่างน้อยก็คือ การฟังธรรมช่วยให้ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ข้อ2ก็คือสิ่งที่เคยได้ยินมาก่อนนั้น เมื่อได้ฟังซ้ำอีกและได้ทบทวนก็จะมีความแม่นยำมากขึ้น ข้อ3 การฟังธรรมช่วยขจัดหรือบรรเทาความสงสัยในจิตในใจของเรา ข้อ4 การฟังธรรมย่อมทำให้ความเห็นของเราถูกต้อง ถูกทำนองครรลองธรรม ความเห็นผิดก็จะขจัดออกไป ประการสุดท้ายในระหว่างที่เราฟังธรรมด้วยความตั้งใจก็จะมีสมาธิ จิตใจผ่องใสเบิกบานสงบตั้งมั่น ฟังแล้วเกิดศรัทธาเกิดปิติปราโมทย์ ความสุขแจ่มใสจะติดใจเราไปอีกนาน การฟังอย่างนี้มีประโยชน์มาก คุ้มค่าเวลาและก็เป็นการเจริญภาวนาอย่างหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าในครั้งพุทธกาล มีสาวกเป็นจำนวนมากบรรลุธรรม เพราะการฟังธรรมด้วยดี บางท่านก็บรรลุธรรมเพราะการแสดงธรรม เพราะเมื่อตั้งใจแสดงธรรมด้วยดี มีจิตเมตตา ก็มีสมาธิและปัญญา การฟังธรรมเป็นบุญกุศลที่เราพึงบำเพ็ญอยู่สม่ำเสมอ ทำจิตให้ผ่องใสร่วมกัน แล้วเราปฏิบัติธรรมเพื่ออะไร พวกเราเป็นธรรมจารินีเรียกตัวเองว่าสตรีผู้ปฏิบัติธรรมนี้จะควรจะต้องทำความเข้าใจโดยหลักใหญ่ๆว่า ปฏิบัติธรรมนั้นคืออะไรเพื่ออะไร ถ้าเราเข้าใจหลักใหญ่ๆแล้วการประพฤติของเราจะไม่ผิด จะมุ่งไปสู่เป้าหมายที่เราประสงค์ ทำให้มีความก้าวหน้าตลอดเวลา ไม่แชเชือน ไม่ทะเลถลาย ไม่บิดพลิ้ว ไม่หลงทาง เมื่อเราจะประพฤติปฏิบัติธรรม จำต้องเข้าใจก่อนว่า ธรรมะคืออะไร ธรรมะมีความหมายถึง4ความหมาย ท่านอาจารย์พุทธทาสได้ให้ความหมายโดยสรุปกระชับและครอบคลุมมากที่สุด ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือกฎของธรรมชาติ ธรรมะคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ และธรรมะคือผลอันเกิดจากการกระทำหน้าที่ตามกฎของธรรมชาตินั่นเอง ถ้าปฏิบัติถูกต้องผลก็เป็นอย่างหนึ่ง ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้องผลก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นความจริงของธรรมชาติ พระพุทธเจ้าทรง สังเกตศึกษาจากความเป็นไปของธรรมชาตินั่นเอง ทรงค้นพบแล้วนำมาสั่งสอนแนะนำพวกเรา ธรรมะคือความมีและความว่าง ถ้าเราจะสรุปความหมายของธรรมะ ที่ได้กล่าวมาทั้ง4ความหมายนั้นก็อาจจะสรุปเป็นคำสั้นๆ สำหรับแต่ละข้อได้ ธรรมะในความหมายแรกก็คือ ความมีอยู่ คือสรรพสิ่งทั้งหลายที่เป็นธรรมชาติก็ตาม ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นก็ตาม เป็นธรรมะทั้งนั้น เป็นสิ่งที่อาจจะมีอยู่จริง หรืออาจจะมีอยู่ในความคิดของเรา อาจจะเป็นรูปธรรม อาจจะเป็นนามธรรม หรืออาจจะเหนือธรรม รูปธรรมและนามธรรมคือพระนิพพาน พระนิพพานไม่เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรม เพราะรูปธรรมและนามธรรมเป็นสิ่งที่เกิดจากการปรุงแต่ง เปลี่ยนแปลง เสื่อมสลายไปได้ แต่พระนิพพานนั้นไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง ไม่เสื่อม ไม่เป็นรูป ไม่เป็นนาม แต่เป็นความว่างจากปัจจัยต่างๆมาปรุงแต่ง ทั้งความมีและความว่างล้วนแล้วแต่เป็นธรรมทั้งสิ้น และก็2ธรรมะคือความจริง ที่นี้ในความมีอยู่นั้นมีกฎเกณฑ์ของมัน ซึ่งเป็นความจริง กฎเกณฑ์นี้แน่นอนตายตัวเช่น สรรพสิ่งเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยนี่คือกฎความจริง การมาศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมก็เพื่อทำความเข้าใจความจริงนี้ นอกจาก ความมีอยู่แล้วยังต้องเข้าใจว่าความจริงเป็นอย่างไร ข้อที่ 3 ธรรมะคือความดี เมื่อเราเข้าใจว่าความจริงเป็นอย่างไร ก็ปฏิบัติให้สอดคล้องกับความจริงนั้น เข้าหาความจริงนั้น เข้าถึงความจริงนั้น หน้าที่ที่เราทำให้ถูกต้องสอดคล้องนี้แหละ เรียกว่าความดี ความดีคือสิ่งที่พึงกระทำ พึงปฏิบัติ ฉะนั้นธรรมะในความหมายที่ 3 ก็คือความดี ข้อที่ 4 ธรรมะคือความงาม เมื่อเราทำความดี มุ่งเข้าถึงความจริงแล้วผลที่เกิดขึ้นก็เป็นความงาม เป็นความงามโดยกิริยามารยาท ในทางร่างกายก็ตาม โดยคำพูดก็ตาม โดยจิตใจก็ตาม มีความงดงามทั้งสิ้น มีความกลมกลืนสอดคล้องกับสิ่งทั้งหลาย ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีความเป็นทุกข์ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสว่างสงบ เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา เป็นความงามที่แฝงเร้นอยู่แล้วในธรรมะ แต่เราต้องมีการพัฒนาจิตใจของเราให้เข้าถึง หรือให้เกิดคุณสมบัตินี้ขึ้น จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นว่า ธรรมะคือความมีอยู่ ความจริง ความดี และความงาม ล้วนเป็นสิ่งที่เราควรศึกษาทำให้เกิดมีขึ้นในตัวเรา แล้วก็พัฒนาให้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้น นี่คือธรรมะที่เราพึงศึกษาและปฏิบัติ วันนี้ก็ฝากไว้ในตอนแรกนะคะ เดี๋ยววันต่อๆไปก็จะนำมาเป็น EP ที่ 2 หรือตอนที่ 2 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาศึกษาธรรมะร่วมกัน มาทำให้มันเกิดความดีความงาม ให้เกิดธรรมชาติในตัวเรา อยู่ด้วยความว่าง สว่าง ความสงบ ความสุขนะคะ และให้จิตเข้าถึงพระนิพพาน ดำเนินรอยตามพระพุทธเจ้าของเรานะคะ วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุในคุณงามความดีของทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อไม่พลาดการฟังธรรมในวันต่อไป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ